สวัสดีครับถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับอันนี้เป็น สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งนะครับ เป็น มาสเต้ครับ ยาว คมยาว สิบห้า นิ้วครับ คมยาว สิบห้า นิ้ว ความกว้าง สองนิ้วครึ่งนะครับ สันหนา หก มิลครับ หก มิลพอดี ด้ามยาว หก นิ้วครับ ใส่หมูทองเหลืองให้อย่างแน่นหนาครับ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ครับ เป็นมีดมาสเต้นะครับยาว สิบห้า นิ้วนะครับ ท่านใดสนใจ หรือสั่งทำ โทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรลงราคาให้นะครับ มาดูคมก่อนนะครับ คมประมาณนี้ครับ ครับ ครับ หลังจากฟันตอไม้ไผ่แล้วครับมาดูคมครับ คมครับ ใดชอบ ใช้ฟันใช้ลุยครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับหรือสั่งทำได้เลยนะครับ อันนี้มาสเต้ยาวสิบห้านิ้ว กว้างสองนิ้วสี่หุนครับ สันหนาหกมิล ด้ามไม้ประดู่ยาวหกนิ้วนะครับ ใส่หมุดให้โมเสสให้แน่นหนาครับ เรามีบริการเก็บปลายทางนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ เรามีฝักท่อ พี วี ซี แถมให้ ท่านไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับพกพาไป ไล่ไปสวนทิ้งไว้ในรถได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรลงราคาให้นะครับขอบคุณครับ